มาช่วยผู้ประสบภัยครับ สวัสดีครับ ครับ ผู้ประสบภัย โอ้ อันนี้ขอที่ไหน อันนี้ อันนี้ เก็บไว้เก็บไว้ นี่ครับนี่ครับ
โอ้ย
หอมดำดินแต่ไม่ดำดินแล้วครับตอนนี้อยู่บนน้ำครับ เต็มหมดอ่ะหมดลิ้น นี่แหละครับ
นี่แถวตะครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับ <laughs> เราต้องให้ก่อนดีกะเอานี่ก่อนดีกะ
มาเชียงเลย นะ
มีบนมีหลุมต่างปืนใบไม้ฮันอันนึง ฮันล่ะ เออฮันน่ะฮันอันหนึ่งนะฮัน ตกละ ได้ละ เอาปืนมันออกไง บออยู่หลุมใบไม้กี้ใบเขียวน่ะกี้ปืนหนีให้เราวะ เออ ไปพูดละหน้าหน้าต้องขวามือ ขวามือบนก็มีหลุมก็มี มันไตเต็มหลังแน่ หมดลิ้นทั้งนั้นน่ะเต็มคอเต็มหลังอ่ะ เออนั่นแหละสะบัดออกแค่ปัดคอน เอาละครับช่วงชุลมุนเกิดขึ้นแล้วครับ <laughs> วันนี้วันนี้ นี่ครับสาเหตุที่ตัวละสามบาท
น้ำฟ้าจะไปต่อกันเหรอ
<laughs> ตัวละสามบาทนะครับสาเหตุที่ตัวละสามบาทเพราะนี่ครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ย
อันนั้นซ่องอ่ะ
อันน่ะ จริงดิ
นี่ครับชี้เป้าให้ดูครับ เอาหัวโพดแมนนั่นเลย หัวแมนซ่อง
ถังมาใกล้ๆ เออนะ เออปุ่นนะ ปืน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 ลงหลุมละ ปืนเนี้ยปืนใบไอ้ปืนเขียงนะนั่นน่ะปืนไม้นะนั่นน่ะโอเค
ตัวอะไรครับ นี่นะครับ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสน้ำท่วมบ้านครับ น้ำท่วมบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองครับหากับข้าว เยอะอยู่ เข้ามาใกล้หน่อยเข้าใกล้หน่อย นี่นะครับตัวอะไร ตัวอะไร ขาดยักษ์ เดี๋ยว เยอะเยอะ เยอะ เยอะ เอาห้องหาความช่วยเหลือยังนัก โอ้ยครบครบ ครบมือครับ บ่ได้ครบมันกัด อยู่มีอยู่มีอยู่
อ๋อพ่นตัว
มีอยู่มีอยู่อ๋อ
แน่แน่แน่แอบตรงนั้นนี่เอง มันก็
นี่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  นี่ อืม เปลี่ยนคนเอานะครับ อ้าวเจ็บมือโดนหลายแผลอยู่
โอ้ยเข้าไป
<laughs> โดนหลายแผลอยู่ครับโดนหลายแผลอยู่ขวาขวา น้ำเชี่ยวมากเลยครับตัวนี้ คุ้มนี่ต้องการแค่สิบตัวนะครับเริ่มมาละหนึ่งตัว เออต้องการสิบตัวนะครับ เดี๋ยวนี้เราหาได้มาละหนึ่งตัว อ่าอ่าสองตัว สองตัวละ เดี๋ยวนี้หลังใจสายตานะครับพลังสายตาอัดขวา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 ไม่ไม่แห้งกันเลยปลายหยอดแตก นี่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 อย่าจี้หัว นี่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 ปุ่นปุ่นปุ่นอันไหนไตยำยำเนี่ยเออนั่นกะสามตัวครับสามตัวแล้วครับ
ขอซิปครับขอซิป
ขอสิบตัวครับ สิบตัวได้สามตัวละ ไอ้จักเข็บมันอัดจักเข็บตีที่มือ นี่นี่ อันละ จักเข็บอยู่บนบนมือตั้งลุ่มตัวหนึ่ง เห็นไหม จะเข็บไปหามือละ นี่ต้องให้ขวาตัวหันละ อันนี้อันนี้อันนี้ปลายมือนี่ เออนั่นแหละ อ่าแล้วครับยังอีกห้าตัวครับยังห้าตัว ย่ำย่าเนี่ยลงมาตึงก็มีหน่อยเนี่ยเออมีหน่อย <laughs> มีตัวแน่นอน เอาละครับเอาละครับเล่นแผนสูงแล้วครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับนี่เอาแต้แล้วครับ โอ้ครับ แปดละ
แปด
แปดตัวละต้องการสิบตัวนะครับได้แปดตัวละคุมนี่คุมเดียวเนี่ย แปดตัวละแปดตัวละยังแหมสองตัวนะครับ ยังแหมสองตัว จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ดูดูดีๆดูดีๆดูดีๆแปดตัวแล้วแปดตัวแล้วเอาละครับขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นโชครับตัวนี้ขึ้นโชครับ ขึ้นโชครับไปหาบ่ได้ครับ เกาแล้วครับเกาแล้วครับ
ตัวซิบพูดไหนไก่กัน
เอาเอาไปหายจับเอากะ
เดินเลย
เอาไปหายเยอะเอา มันเฮียนไปบ่ได้ เอาไปพายหลอกก่อน มีแผนครับมีแผนครับเอามาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวที่สิบมาแล้วครับ ตัวที่สิบมาครับมาอย่างสวยงามครับ มาอย่างสวยงามครับ
สิบครับ
สิบตัวครับนี่ตัวที่ซื้อครับคุมนี่
โอ้แถมครับแถมครับแถมสองสาม
เอาละมีแถมมาแล้วครับแถมมาแล้วแถมมาอีก ขอสิบตัวได้ได้แถมแล้วครับ สี่ตัวสี่ตัวครับสี่ตัว เต็มมือเลยครับเต็มมือเลย สี่ตัวครับ มาเอาไหมครับ ที่หันตั้งไหนนักเลยนะหลายอยู่นะกี้มันลดลงมา เนี่ยไปฟังขวา เอาละครับหน้าอัดอัดหน้ามีอยู่นะ โอ้ยหอมือแล้ว เต็มหมดเลยเนี่ยมือ มีแต่แผล แมงนี่เอียดหมดนะครับ โอ้โหน้ำท่วมบ้านนะครับ อ่าท่วมหมดเลยครับ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เอา เอา เอาทำอะไรกันครับมันทำอะไรกันครับหน้าครับตัวเนี่ยดูมาหน้าเนี่ยหน้านี่เอาสองมือ
นี่นะ
บอสื่อหน้าพี่เนี่ยแหนพ่อกะหลุมมือเนี่ยหลุมมือเบียงบนเบียงขวา อันนี้แหละครับ ครบให้หมด นี่เนี่ยอันนี้ขวาเนี่ย
ขึ้นได้เลย
นี่เนี่ยเออนะเออนะ เอาถัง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  เอาครับมาดูเขาเล่นกายกรรมกันนะครับ
เครื่องคุณท่อง
<laughs> ลุ่ม ยันหนียันหนี ดูเขาเล่นกายกรรมกันนะครับโอ้โห มีลุ้นตรงที่ว่าอย่าตกไม่ตกนะครับ
ไหนนะ
ลุ่มสุดเลยนะลุ่มสุดเลย เอาละครับเอาละครับ <laughs> นี่แหละครับเสียงสูงครับ
เสียงต่ำนะนี่
บได้ครับบได้ครับได้ครับ นี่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 อะไรในกระปุกเนี่ยเออนะซื้อ เอาละครับเอาละครับตกไม่ตกครับตกไม่ตกครับไม่ตกครับไม่ตกครับนี่ตัวตัวเออนั่นเออ ตกวิทมันตัวละวิทละยี่ เอา
โอ้ยข้อมือ
เอาละ โอ้ครับ มีอีกไหมครับดูครับดูครับมีอีกไหมครับมีอีกไหมน่าจะมีอีกเยอะอยู่ปุ่นข้างปุ่นปุ่นตัวสายปุ่นไปบ่ได้แล้วสายปุ่น มันก็ต้องเข้ามันจ้องมาหันล่ะ สายเส้นที่ใบเขียวเนี่ย บ่บนว่ะขึ้นไปขึ้นไปซื้อไปเออก็ปุ่น ปุ่นเนี่ยใบแห้งก็เขียวเนี่ย เออนั่นนะไปบ่ได้แล้วไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ครับมีติดตกครับอันนั้นก้อนตัวเดียวของชีวิตนี่ก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นักโดดก็เตรียมโดดนะครับโอ้ โหครับโอ้ครับ โอ้ครับ นี่ไหนนี่ไหน นี่ไหน เออ ข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
หมดก็มี
ไต่มาอีกแล้วครับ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 โอ้ โอ้ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอยู่จุดนี้
นี่พอ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอยู่จุดนี้ขึ้นมาก็ขึ้นมาก็
มาสวย
แล้ววันก็ไปโรงพยาบาลว่ะ
อ่ะ
เอาเหีย
โอเค
จะไปเล่นตัว
ครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
สองเดือนไปละ
ฮะ
สองเดือนไปละ
โอ้
ช่วยประสบภัยน้ำท่วม
บอกว่า
อ่าได้เยอะอยู่
พักมาแล้ว พักถึงมาแล้ว
ประมาณร้อยตัวนะครับมานี่
โอ้โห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  นี่นะร้อยตัว
ประมาณร้อยตัวครับเฮ้ยขยัน
โอ้บ่อยู่เอ๋
ประมาณร้อยตัวครับที่ตัวนี้นะครับได้มานี่นะประมาณร้อยตัวเนี่ยครับเอาแค่นี้พอเราแค่พอกิน นี่ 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 นี่คืออะไรยัง
ขอมดำดิน
ตัวมีตังค์เอาตังค์ตัวมาเฮียหมดมาต้องเอาเนี่ยพวกนี้
หอมดำดินครับ หอมดำดินทอดเลยครับ กินเลยครับ อยู่นี่เหี่ยมน้อยเนี่ยครับ
มันก็เยอะนั่นเองกัน
เออเอา เพื่อนท่านอันของอันนี้
ครับนี่ครับ ประมาณถังสีครับ
ซัวซัวเหรอ
ครึ่งถังสี
อืม
นี่ไปไปเจ็บไปละ